ขอขอบคุณพระเจ้าในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ชีวิตของ พระราชินีเอสเธอร์นะคะเพราะว่าเป็นสตรีที่ เป็นตัวอย่างที่ดีกับเราเนาะชีวิตของพระราชินีเอสเธอร์อยู่ในพันธสัญญาเดิมเป็นประวัติศาสตร์ของคนยิวนะคะเกิดขึ้น กับคนยิวที่ถูกจับไปเป็นเชลยในประเทศเปอร์เซียนะคะในสมัยของกษัตริย์อาหัสสุเอรัสในปี 486 ถึง 465 นะคะก่อนคริสตศักราชนะคะ พระคริสตธรรมคัมภีร์บันทึกเรื่องราวของ พระราชินีเอสเธอร์เป็นสตรีที่มีบทบาท ช่วยคนยิวชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากการถูกฆ่าตายนะคะ ก็ชีวิตของพระนางก็เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นสตรีของ คนของพระเจ้านะคะเราก็ควรจะ เป็นเราเป็นในฐานะที่เราเป็นสตรีเนาะเราเป็นคนของพระเจ้าเราก็ เรียนรู้ในชีวิตของพระนางนั้นนำเอามาใช้ในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ในชีวิตของพระนางน่ะ พระนางในการตอบสนอง ต่อสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ในขณะนั้นนะคะในช่วงชีวิตของเราแต่ละคนเราก็จะเผชิญแต่ละคนก็เหตุการณ์ก็ไม่เหมือนกันนะคะก็แต่เหตุการณ์สมัยนั้น พระราชินีก็เผชิญอยู่นะคะ แล้วพระเจ้าก็จะเลือกสรรพระเจ้าเลือกสรรเราทุกคนนะคะให้เป็นคนของพระเจ้านะคะก็ ให้เรารับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้านะคะและในสมัยนั้นพระเจ้าก็เลือกสรรคนยิว โดยพระคุณของพระเจ้านะพระเจ้าก็เลือกคนยิวให้เป็นชนชาติบริสุทธิ์นะคะ ก็ในขณะเดียวกันก็คนยิวก็ตกไปเป็นเชลย และในเหตุการณ์ของชีวิตของพระนางเอสเธอร์เป็นคนยิวรุ่นใหม่ นี่คนยิวรุ่นใหม่ไปเป็นเชลยเนี่ยพวกเขาก็ถูกกดขี่ข่มเหง แล้วก็ถูกจำกัดสิทธิหลายๆอย่างนะคะก็คือต้องอยู่ภายใต้ของประเทศ คือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศนะเหมือนกับเราอะเราไม่ใช่เป็นคนคือถ้าเราไม่ได้เป็นถือใบแดงเนาะเราก็เป็นคนต่างด้าว ก็เราก็ไม่มีสิทธิ์เท่ากับคนที่เป็นเจ้าของประเทศเนาะ ก็ คนยิวเนี่ยก็เหมือนกันเข้าไปอยู่ในเปอร์เซียเขาก็ถูกกดขี่ข่มเหงแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ คือเขาไม่มีสิทธิไม่มีอิสรภาพ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะอย่างเช่นว่าถ้าคนเปอร์เซียเนี่ย ข่มเหงเขาทำร้ายทุบตีเขาได้ แต่ถ้าเขาไปทำร้ายคนเปอร์เซียเนี่ยเขาก็จะต้อง ถูกลงโทษ อย่างรุนแรงเนาะก็มีโทษอย่างรุนแรงนะคะ ก็ช่วงชีวิตของคนยิวช่วงนั้นนะคะนี่บางคนก็อยากจะกลับ มายังประเทศอิสราเอลของตัวเองนะคะที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็อยากจะกลับมาบ้าน เกิดเมืองนอนของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของพวกเขานะคะแต่ก็มียิวบาง คนนะคะบางกลุ่มเนาะก็ไม่ส่วนมากจะไม่ยอมกลับมายังประเทศตัวเองนะก็ยังอยากจะอยู่ที่เปอร์เซียอยู่เงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าความสะดวกสบาย เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเดินทางมา กลับประเทศเนี่ยเขาจะต้อง พบกับความทุกข์ยากลำบากเขาจะต้องเดินผ่าน ป่า ผ่านภูเขาหลายๆลูกนะคะก็อาจจะมีสัตว์ร้ายที่จะมาทำร้ายเขาให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือก็ถึงตายได้นะคะ ระยะทางก็เดินไกลนะคะพวกเขาก็เลย คนส่วนมากก็จะไม่กลับนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่มั่นใจ ในความมั่นคงของประเทศด้วยเช่นเดียวกันว่าต่อไปอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย ชีวิตอนาคตของประเทศชาติจะเป็นยังไงเขาก็ยังไม่มั่นใจนะคะ และขณะเดียวกัน เขาก็ คิดว่าเขาอยู่ที่เปอร์เซียเนี่ยเขาก็สบายดีแล้วนะเขาก็ไม่อยากจะกลับไปลำบากเนาะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จึงไม่กลับประเทศนะคะนี่ในเวลานั้น ประเทศเปอร์เซียก็อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์อหสุเอรัสนะคะกษัตริย์เป็นคนที่มีอำนาจ และกษัตริย์องค์นี้ก็เป็นคนที่ชอบโอ้อวดนะคะเขามีอำนาจแล้วเขาก็ชอบโอ้อวดเนาะ กษัตริย์ก็เขาจะคือเขา อันมีสิ่งหนึ่งก็คือเขาชื่นชอบเขาชอบผู้หญิงสวยๆนะพูดง่ายๆเขาก็ชอบ เขาแต่งงานคือตั้งพระราชินีขึ้นมานะคะชื่อพระราชินี วัสซีนะคะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะในช่วงนั้น พระราชินีวัสซีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดและกษัตริย์องค์เนี้ย ได้มานะคะเขาก็ชื่นชอบว่าพระราชินีของเขาเนี่ยสวยที่สุดนะคะก็อวด นี่วันหนึ่ง กษัตริย์ก็จัดงานเลี้ยงครั้งใหญ่ก็ได้เชิญข้าราชการนะคะนายทัพกองทัพของประเทศของเปอร์เซียแล้วก็ของมิเดียนะคะ มาร่วมกัน เลี้ยงฉลองนะคะก็กินด้วยกันเนาะในขณะที่กษัตริย์ก็ดื่มไป ดื่มเหล้าไปกินไปจนเมาละ กษัตริย์ก็ยังโอ้อวดพระราชินีของตัวเองอะเนาะ ก็เลยได้เชิญพระราชินีบอกให้พระราชินีเนี่ย ให้ออกมานะคะนี่พระราชินีก็อยู่ในตำหนัก ผู้หญิงอะพูดได้ง่ายเนาะมันท่ามกลางวงเหล้าผู้หญิงก็ไม่อยากจะออกมาเจอ คน พูดได้ง่ายอย่างสามีเรานั่งกินเหล้าเนี่ยกับเพื่อนฝูงเยอะแยะเนี่ยเราก็ไม่กล้าออกมาเนาะคือเราก็ไม่อยากจะออกมาเนาะราชินีมัสซีก็ไม่ออกมานะคะก็ทำให้กษัตริย์โกรธ ก็รู้สึกโกรธแล้วรู้สึกว่า ขาดคือเสียหน้า เชิญแล้วไม่มาไงกษัตริย์ก็โกรธก็เลยถอดพระราชินีออกจากการเป็นพระราชินีนะคะถอดออกจากตำแหน่งไปเลยอะค่ะก็ตรงเนี้ยบางทีคือกษัตริย์พูดไปแล้วก็คืนคำไม่ได้นะคะพอกษัตริย์พระราชินีออกจากตำแหน่งกษัตริย์ก็อยู่คนเดียวละก็เริ่มคิดถึงพอวันเวลาผ่านไปนะคะก็เริ่มคิดถึงพระราชินี พระราชินีก็ไม่อยู่แล้วอย่างตัวเองก็ถอดพระราชินีออกนะคะกษัตริย์ก็เริ่มเหงาก็คิดถึงพระราชินีว่าตัวเองทำไปเงี้ยทำไปแล้วก็ตอนนี้ตัวเอง
เออ
พอเริ่มเหงาใช่ไหมคะนี่ข้าราชการก็เห็นข้าราชการก็เลยปรึกษากันบอกว่า ต้องไปออกไปหาสาวงามก็ออกไปหาสาวงามทั่วประเทศแล้วก็ทั่วทุก อาณาจักรคือหมายความว่า ประเทศไหนที่เป็นเมืองขึ้นของเขานะเขาก็ไปตะเวนหาสาวงามทั่วอาณาจักรนะที่ เป็นเมืองขึ้นของเขาด้วยแล้วก็ในประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อหาผู้หญิงที่สวยที่สุด ที่จะให้ขึ้นมาเป็นพระราชินีคนใหม่นะคะ พวกเขาก็คัดเลือกสาวงาม นับได้ร้อยกว่าร้อยเป็นร้อยนะคะก็ให้เข้ามาอยู่นะก็คัดมาก็ให้พวก สตรีทั้งหลายก็เข้าไปอยู่ในพระราชวังนะคะก็พวกนางก็ถูกฝึกเนาะ ถูกคัดเลือกมาแล้วก็ถูกฝึกถูกเรียนรู้นะคะ ธรรมเนียมหลายๆอย่างเราก็พูดง่ายๆพอ ผู้หญิงเข้าไปในอยู่ในพระราชวังก็ต้องเรียนรู้ที่จะรู้งานในพระราชวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะเขาก็ต้องฝึกด้วย และบรรดาผู้หญิงทั้งหมดที่ถูกคัดเลือกมานะคะ ก็เอสเธอร์ เป็น หญิงสาวคนยิวนะคะที่สวยที่สุดในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะคะเอสเธอร์เป็นคนยิวที่สวยที่สุดนะคะเอสเธอร์เป็นเด็กกำพร้าเนาะพ่อแม่เขาเสียชีวิตนะคะก็โมเดไคเป็นลุงก็เลยเอาเอสเธอร์มาเลี้ยงดูนะคะเหมือนลูกเนาะก็เลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนะคะ
เอ อ
โมเดไคก็รัก เอสเธอร์มากเนาะก็อบรมสั่งสอนฝึกเอสเธอร์มาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
เปิด เปิดได้ไหม
การสอนนะคะเมื่อเอสเธอร์ เข้ามาอยู่ในวังเนาะพอเอสเธอร์ถูกเลือกเข้ามาอยู่ในวังนะคะ พอได้รับตำแหน่ง พระราชินีนะคะ โมเดไคก็สั่งให้เอสเธอร์กำชับเอสเธอร์บอกว่าไม่ให้บอกใครว่า ตัวเองเป็นคนยิวนะคะ นี่ในเมื่อเอสเธอร์ได้แต่งตั้ง จากกษัตริย์ให้เป็นพระราชินีนะคะคนใหม่เนาะ เอสเธอร์ก็ไม่พูดเรื่องนี้ว่าตัวเองเป็นคนยิวให้ใครฟังนะคะก็ปิดเรื่องไว้เพราะว่าลุงบอกว่าไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะนี่โมเดไคก็ทำงานในพระวิหารนะคะ โมเดไคเนี่ยได้ช่วยกษัตริย์ให้พ้นจากการถูกปลงพระชนม์อยู่ครั้งหนึ่งนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่อภิเษกสมรส แต่งตั้งพระราชินีเสร็จแล้วนะคะ โมเดไคก็ ไปได้ยินไปนั่งคือนั่งอยู่ตรงหัวเสาเนาะพูดง่ายๆก็ไปได้ยินสองคนเนี่ย มีสองคนเนี่ยกำลังวางแผนคิดว่าจะปลงพระชนม์ กษัตริย์ โมเดไคพอรู้เรื่องนี้ ได้ยินเขาคุยกันค่ะโมเดไคก็เลยไปบอกพระราชินีเอสเธอร์เพื่อให้พระราชินีเอสเธอร์น่ะทูลกับกษัตริย์บอกว่าจะมีคนปลงพระชนม์ พระราชินีก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กษัตริย์ฟังนะคะ กษัตริย์ก็ถามพระราชินีว่าใครเป็นคนได้ยินมาจากไหนใครเป็นคนบอก พระนางเอสเธอร์ก็บอกว่าโมเดไคบอกนะคะ นี่พระกษัตริย์ก็ คือต้องพิสูจน์ว่าจริงไหมกษัตริย์ก็พิสูจน์นะคะในคืนนั้นกษัตริย์ก็หาทางพิสูจน์ว่าใช่ไหมเขาจะฆ่ากษัตริย์คือปิดเรื่องเงียบ ก็ให้สองคนที่ตั้งวางแผนไว้นะดูว่าเขาจะทำอะไรนะคะเขาก็พบจริงๆว่าเขา ลอบปลงพระชนนะคะกษัตริย์ก็จับได้ว่ามันเป็นความจริงนะคะกษัตริย์ก็ ตัดสินทหารตัดสินสองคนเนี่ยให้ประหารชีวิตนะคะก็ให้สองคนนั้น ถูกประหารชีวิตนะคะนี่โมเดไคก็ทำความดีความชอบนะคะ ก็ตรงเนี้ย กษัตริย์ก็แต่ก็ยังไม่ได้รับรางวัลจากกษัตริย์เนาะหมายความว่าหลังจากนั้นกษัตริย์ก็ ไปแต่งตั้ง ฮามานะคะ ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินคนใหม่ นี่เขามีกษัตริย์เขามียศศักดิ์นะคะมีตำแหน่งที่สูงมากสูงกว่าใครๆนะคะ ฮามา เป็นผู้ที่มีอำนาจรองจากกษัตริย์นะคะทุกคนที่พบเขาเนี่ย เหมือนกับ เป็นรองกษัตริย์เนาะทุกคนที่พบก็จะทำความเคารพนะคะก็ ใครเดินไปที่ไหนประชาชนเห็นก็จะต้องรีบทำความเคารพนะคะ และฮามาก็เป็นคนเย่อหยิ่งทะนงตนเองนะคะ ในขณะเดียวกันฮามาก็เดินผ่านมา ผ่านประตูพระราชวังกันเนาะพูดง่ายๆก็อาจจะเดินเข้าเดินออกแล้วก็เจอ โมเดไคนะคะ ทุกคนทำความเคารพหมดแต่โมเดไคไม่ทำความเคารพนะคะไม่ยอมทำความเคารพเพราะโมเดไคเป็นคนยิวและโมเดไคก็ เขาก็นับถือและเขาเคารพพระเจ้าที่เที่ยงแท้พระองค์เดียวของเขานะคะ ฮามาก็พอเห็นฮามาก็เกิด ความไม่พอใจขึ้นมานะคะก็รู้สึกโกรธก็เคืองใจขึ้นมา คนอื่นทำความเคารพแต่ฮามาก็นั่งอยู่เฉยๆนะคะก็รู้สึกแบบโกรธแค้นนะก็คิดวางแผนอยู่ในใจว่าจะ จำกัดคือหมายความว่าจะ กำจัด ดูโมเดไคกับคนยิวเนี่ยเสียนะเขาก็เลยวางแผนก็เลย ขอให้กษัตริย์ ออกกฎหมายนะคะให้ฆ่าคนยิวทั่วประเทศนะคะก็เขาก็บอกว่าเขาก็อ้างว่า เขาก็บอกว่าบอกกษัตริย์นะว่าคนยิวนี่มีจำนวนมากเกินไปนะแล้วก็กฎหมายของพวกเขาก็ไม่ยอมเชื่อฟังกฎหมายของกษัตริย์ด้วยคนยิวก็ไม่ทำความเคารพเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้กษัตริย์ที่จะลงโทษคนยิวกษัตริย์จึงได้ออกประกาศให้คนยิวเนี่ยออกประกาศให้ฆ่าคนยิวทั้งหมดนะคะในประเทศนะ กษัตริย์ก็ออกกฎหมายฆ่าคนยิวทั้งหมดนะคะใครที่ฆ่าคนยิวได้ก็ให้ยึดทรัพย์สมบัติที่คนยิวมีเนี่ยให้เป็นของตัวเองทั้งหมดนะคะใครฆ่าได้ก็เอาสมบัติคนนั้นไปเลยเนี่ย กษัตริย์ก็นำแหวน ทับตานะคะก็ลงบงคำสั่งเนาะ ฮามาก็ไม่รอช้าแล้วฮามาก็รีบเขียนกฤษฎีกาก็แจกจ่ายไปยังเจ้าเมืองทั้งหลายนะคะทุกมณฑลแล้วก็เขียนจดหมายไปทั่วเลยบอกว่าให้ฆ่าคนยิวทั้งหมด คำสั่งนั้นก็แจกไปทั่วราชอาณาจักรนะคะว่าถ้าใครฆ่าคนยิวได้ก็เอาสมบัติไปเลยยึดสมบัติยึดบ้านไปเลยยึดทั้งหมดไปเลยได้เงี้ย ก็ขณะเดียวกันนะคะ คนยิวเนาะ ทั่วราชอาณาจักรพอได้ยินข่าวแล้วก็มีสารออกมาเนี่ยทุกคนก็หวาดกลัวนะคะก็โศกเศร้าเสียใจแล้วก็หวาดกลัวตัวเองจะต้องถูกฆ่าตายไง เรื่องนี้ก็รู้ถึงโมเดไคนะคะ โมเดไคก็รู้สึกเสียใจเนาะเขาก็ เอาขี้เถ้าโรยศีรษะของเขาเนาะเอาขี้เถ้าโรยใส่ศีรษะโรยตัวแล้วก็แต่งกายไว้ทุกข์นะคะเพื่อแสดงถึงความทุกข์โศกเศร้าของตนนะคะก็คือคนยิว เมื่อเขามีความทุกข์ใจนะเขาจะเอาขี้เถ้าของเขานะจะเอาขี้เถ้านะโรยตัวเขานะโรยศีรษะทั้งหมดแสดงถึงความทุกข์ใจนะคนยิวเขาจะทำนะคะ ก็เมื่อพระนางเอสเตอร์พระนางพระราชินีเอสเตอร์นะคะเห็นพฤติกรรม ที่ รู้สึกเอ๊ะทำไมโมเดไคต้องเอาขี้เถ้าไป ใส่หัวทั้งตัวแล้วก็ใส่ไว้ทุกข์เนี่ย พระนางเห็นพระนางก็ แปลกใจใช่ไหมเพราะพระนางไม่รู้ข่าวยังไม่รู้ข่าวพระนางก็เลยให้ขันทีไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่โมเดไคเนี่ยทำอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นนะคะนี่โมเดไคก็ฝากขันทีไปบอกพระราชินีเอสเตอร์ให้ทูลเรื่องนี้ให้กับกษัตริย์ พระราชินีก็บอก กับ คือพระราชินีก็บอกให้ขันทีไปบอกโมเดไคอีกทีนึง เพราะว่าการจะเข้าเฝ้ากษัตริย์นั้นไม่ใช่ คือถ้ากษัตริย์ไม่อนุญาตก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะเพราะว่าถ้าไปเนี่ย จะมีโทษถึงตายนะคะไม่เว้นแต่พระราชินีเองก็เช่นเดียวกันนะคะ พระราชินีก็ถ้าไม่ได้อนุญาตถ้าพระราชินีเข้าเฝ้าก็มีโทษถึงตายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตอนนี้กษัตริย์ก็ไม่ได้ คือไม่อนุญาตให้พระราชินีเข้าเฝ้ามา10 วันแล้วนะคะ ขันทีก็เอาเรื่องนี้ไปพูดให้โมเดไคฟังนะคะ ขันทีก็เป็นคนส่งสารเนาะ ส่งสารคำพูดระหว่างลุงกับหลานนะคะลุงกับหลานเขาก็เดินไปเดินมาส่งสาร คุยผ่านไปเนาะคือ ส่งสารลุงกับหลานเป็นผู้สื่อสารน่ะ โมเดไคก็บอกให้ขันทีอีกบอกว่าให้ไปบอกพระราชินีเอสเตอร์อีกว่า ข้าเข้าใจเรื่องนั้นแต่การที่พระนาง ได้เป็นราชินีนั้นอาจเป็นเพื่อไว้ช่วยพวกเราในยามวิกฤตอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้พระราชินีได้คิดนะคะพระราชินีก็คิดนะบางทีเราก็ต้องคิดว่าเรามาอยู่ Singapore นะพระเจ้ามีแผนการอะไรในชีวิตของเราเนาะก็เหมือนกันค่ะพระราชินี พอตกมาเป็นเมืองขึ้นแล้วพระราชินีได้เป็น ถึงพระราชินีเนี่ยและในขณะเดียวกันคนยิวก็ จะถูกฆ่าจะตายจะรอดก็อยู่ตรงเนี้ยและพระนางเองก็ต้องถูกฆ่าตายด้วยเช่นเดียวกันและกฎหมายบ้านเมืองของเขาก็ คือพูดง่ายๆตายก็คือตายเนาะ เมื่อคำสั่งออกไปแล้วก็ต้องทำตามคำสั่ง นี้พระราชินีก็ตัดสินใจนะคะว่าจะเข้าเฝ้ากษัตริย์ แม้การกระทำครั้งนี้นะคะอาจจะมีโทษถึงตายด้วยนะคะแต่พระราชินีก็เห็นแก่ชีวิต พี่น้องชนร่วมชาตินะคะเพราะว่าก็เติบโตมาด้วยกันเนาะพระราชินีก็อยู่เติบโตมากับคนยิวเนาะอยู่กับลุงเนี่ย พี่น้องร่วมชาติเดียวกันเติบโตมาด้วยกันและพระราชินีก็ได้ตำแหน่ง สูงตอนเนี้ย เป็นตายก็คงก็ต้องตายร่วมกับ พี่น้องร่วมชาตินะคะและพระนางก็คิดก็ตระหนักอยู่เสมอว่าพระนางผู้เดียวเท่านั้นนะคะที่อาจจะช่วยคนยิวได้เพราะว่าพระนางเหมือนกับสนิทกับ พระเจ้าแผ่นดินมากที่สุดนะสนิทกับกษัตริย์ก็เป็นพระมเหสีเนี่ย พระนางอาจจะช่วยคนยิวก็ได้ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็โมรเดคัยกับคนยิวก็ อดอาหารอธิษฐานนะคะช่วยกันอธิษฐานเนาะอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือ พระราชินีก็อธิษฐานด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกคนก็อดอาหารอธิษฐาน พระราชินีก็ยอมเสียสละชีวิตตัวเองเข้าเฝ้ากษัตริย์ พระเจ้าทรงช่วยพระนางในสถานการณ์ที่เลวร้ายนะคะ ความตายรออยู่เบื้องหน้าเนาะ มนุษย์เราก็มองไม่เห็นคำตอบนะคะก็คือสถานการณ์ของคนยิวตอนนั้นก็มองไม่เห็นคำตอบพระราชินีเองก็มองไม่เห็นคำตอบตัวเองจะเข้าเฝ้าก็มีสิทธิ์ที่จะตายอย่างเดียวนะก็คือถ้ากษัตริย์ไม่อนุญาตตัวเองก็จะต้องตายเนี่ย ก็ตัดสินใจนะคะนี่ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะคือเราอาจจะเจอสถานการณ์วิกฤตนะคะแต่ให้เราตัดสินใจที่จะทำนะคะในเมื่อ พระราชินีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีคือ พระนางตัดสินใจที่จะทำ นะคะการตัดสินใจของเราก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าคำตอบนั้นมาจากพระเจ้านะคะพระเจ้าจะทำให้สำเร็จเนาะ พระราชินีตัดสินใจที่จะลงมือทำนะคะเสียสละชีวิตตัวเองเข้าเฝ้ากษัตริย์ พระเจ้าทรงมีวิธีการของพระองค์นะคะในชีวิตของพระราชินีเอสเธอร์นะคะ ก็สอนเราในการตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันเนาะว่าเราควรที่จะ อธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าและเราเองก็ต้องลงมือกระทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราทำเพื่อว่าเราจะช่วย พี่น้อง ให้รอดจากความตายด้วยเช่นเดียวกันนะคะพระเจ้าก็ต้องการให้เราทำงานร่วมมือกับพระเจ้าเนาะ ไม่ใช่ให้อธิษฐานอย่างเดียวแต่เราต้องลงมือทำด้วยนะคะก็พระนางเอสเธอร์ก็ลงมือทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเบื้องหลังทั้งหมดนั้นอยู่ ที่พระเจ้านะคะพระเจ้าทรงเป็นผู้ อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะคะแล้วก็พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จนะคะเพื่อช่วยคนของพระองค์แล้วก็เป็นแผนงานของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะชีวิตของเราเราก็อยู่ในแผนงานของพระเจ้านะคะทุกคนอยู่ในแผนงานของพระเจ้าพระเจ้าทรงกำหนดเราไว้ทุกคนนะคะแล้วเราก็อยู่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในแผนงานของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะ ก็พระราชินี เข้าเฝ้ากษัตริย์นะคะ ก็สองคือใจก็คงเต้นตุ้มๆตามๆมันจะถูกประหารชีวิตหรือ <laughs> จะยังไงนะพระราชินีก็ตัดสินใจอธิษฐานอดอาหารแล้วก็เข้าเฝ้ากษัตริย์ไงพอกษัตริย์เห็นพระราชินีเอสเธอร์ก็จึงยื่นคทาทองนะคะ ยอมให้ก็คือการยื่นคทาทองเนี่ย เป็นการอภัยโทษก็คือ อนุญาตไม่มีความผิดนะคะคือพระราชินีกษัตริย์ก็อนุญาตให้พระราชินีเข้าเฝ้านะคะนี่พระราชินีก็ ทูลเชิญกษัตริย์กับฮามานะคะไป ในงานเลี้ยงฉลองที่ตำหนักของพระนางนะคะ กษัตริย์กับฮามาก็ตกลง รับคำเชิญนะคะโอ้พระราชินีโอเคก็พระราชินีเชิญให้ไปทานเลี้ยงฉลองที่ตำหนักก็ตกลงค่ะ และฮามาก็มีความภูมิใจนะฮามาก็คิดว่าโอ้แต่เองได้รับคำเชิญนะได้ไปงานเลี้ยงฉลองกับกษัตริย์นะคะ แต่ก่อนจะถึงวันเลี้ยงฉลองนะคะ ที่ตำหนักของพระราชินีเอสเตอร์เนาะฮามานก็ ในใจก็มีความโกรธ โมเดไคอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็ไปเอาเรื่องที่อึดอัดใจเนี่ยมีความโกรธแค้นเขาก็ไปบอกภรรยาของเขานะคะ นี่ภรรยาเนี่ยก็ไปแนะนำสามี ที่สำคัญในเวลาเรา มีปัญหาเนี่ยให้เราคิดให้ดีเนาะพูดง่ายๆฮามาก็ไปเชื่อเมียเงี้ย เมียบอกให้สร้างตะแลงแกงเตรียมประหารชีวิตคนยิวเลยนะ ฮามาก็ทำตามเมียบอกนะเมียนี่สำคัญนะจะ โอ้โห เราก็ควรจะเป็นภรรยาที่ดีของสามีเนาะ ก็ไปยุให้สามีทำตะแลงแกง สามีก็ไปทำตะแลงแกงนะคะไว้หน้าบ้านตัวเองนะคะแล้วก็เก็บเรื่องนี้ไว้ ไม่บอกให้ใครรู้ไม่บอกให้กษัตริย์รู้นะยังไม่บอกให้กษัตริย์รู้คิดว่าตอนเช้าแล้วค่อยบอกนะคะ แต่ในคืนนั้น กษัตริย์ก็นั้นนอนไม่หลับอยู่ กษัตริย์ก็ลุกขึ้นมานะคะพระเจ้ามีวิธีการของพระองค์นะพระเจ้าก็ให้กษัตริย์ก็นอนไม่หลับคืนนั้นก็นอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมา ก็ให้ อารักษ์นะคะอ่านหนังสือ พงศาวดารนะคะถวาย ค่ะเมื่อเขาก็อ่านเนาะอารักษ์เขาก็อ่านไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องตอนนี้เขาอ่านไปหลายๆเรื่องมาจนถึงเรื่องของโมเดไคนะคะ พอถึงเรื่องโมเดไคที่ช่วยกษัตริย์ ไม่ให้ถูกลอบปลงพระชนม์ค่ะกษัตริย์ก็คิดได้ว่าโมเดไคยังไม่ได้รางวัลเลยเขายังไม่ได้ให้รางวัลอะไรกับ โมเดไคที่ช่วยเหลือเขาเลยนะคะช่วยเหลือกษัตริย์นะคะก็กำลังคิดอยู่ตอนนั้นขณะนั้นก็ ฮามาก็เข้ามาพอดี ฮามาก็เข้ามาหากษัตริย์พอดีนะคะกษัตริย์ก็เลยถามฮามาว่าควรจะให้อะไรกับคนที่ กษัตริย์พอใจมากๆอะค่ะ ฮามาก็คิดอยู่ในใจว่าโอ้คนที่กษัตริย์พูดถึงเนี่ยต้องเป็นตัวเองแน่ๆเลยนะคะ จึง บอกให้กษัตริย์บอกว่าให้เขาสวมฉลองพระองค์และนั่งบนหลังม้าทรง จากนั้นให้ขุนนางผู้ใหญ่ที่สุด กล่าวประกาศ ไปตามถนน ว่านี่คือผู้ที่กษัตริย์พอพระทัย กษัตริย์เห็นด้วยนะคะก็จึงบอกฮามาว่า เนี่ยให้ไปทำอย่างนี้กับโมเดไคนะคะโอ้กษัตริย์ พูดอย่างเงี้ยฮามาก็แทงหัวใจฮามานะ <laughs> แทงหัวใจฮามานะโอ้ฮามาก็คิดว่าเป็นตัวเองแต่กลายเป็นโมเดไคค่ะเพราะโมเดไคเขารู้เขาไปคือเขาเกลียดโมเดไคที่สุดนะคะแล้วเขารู้สึก เขาถวายคือให้คำปรึกษาไปเนี่ยแทนที่จะเป็นเขาแต่เป็นโมเดไคนะคะโมเดไคเนาะเขาก็รู้สึกอับอายตรงนี้นะคะเขาก็ปิดเรื่องนี้ไม่ให้กษัตริย์รู้นะคะเขาก็เก็บไว้เนาะเขาก็คิดอยู่ในใจ และในขณะเดียวกันพอวันเวลาคือ ช่วงที่เขา อึดอัดเนาะเขาก็พูดอะไรไม่ได้นะคะเมื่อเขากลับไปนะคะ พอถึงตอนเช้า โมเดไคก็ทำตามที่กษัตริย์บอกนะคะก็คือ เอาฮามาเอาขอโทษทีฮามาก็ทำตามที่กษัตริย์บอกให้เอาโมเดไค ขึ้นม้านะคะขี่ม้าก็ฉลอง ของกษัตริย์นะคะแล้วก็นั่งบนหลังม้า ก็จูงไปรอบๆถนนนะแล้วก็ประกาศบอกว่า ผู้นี้เป็นผู้ที่กษัตริย์ พอใจมากที่สุดนะคะ และในขณะเดียวกัน คือประกาศก็มีพิธีการแต่งตั้งนะก็คือมีพิธีหลายๆอย่างนะในการประกาศความดีความชอบของโมเดไคนะคะ เมื่อเสร็จพิธีเสร็จ ก็ ฮามาก็กลับเข้าบ้านนะคะ ก็ไม่พอใจก็รู้สึกอับอายที่ตัวเองต้องจูงคือเป็นคนจูงม้าแล้วก็ให้โมเดไคนั่งอยู่ข้างบนม้าแล้วตัวเองก็เดินจูงม้าแล้วก็ประกาศไปเงี้ย ก็รู้สึกอับอายค่ะก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้คนในครอบครัวฟังนะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีความหวังอยู่ว่า กษัตริย์ได้ออกกฎหมายละตีประทับตาไปละยังไงยังไงโมเดไคนี่ก็จะต้องตายอยู่แน่ๆเลย เขาก็ยังมีความหวังว่า ไม่เป็นไรโมเดไคจะต้องตายละอย่าง แล้ว พอถึงเวลาเลี้ยงฉลองนะคะที่ตำหนักพระราชินีเอสเตอร์นะคะฮามาก็ออกจากบ้านนะคะก็ไปพร้อมไปกับกษัตริย์แล้วก็กษัตริย์ก็ไป ฮามาก็ไปนะคะ เมื่อไปถึงที่ พระตำหนักของพระราชินีเอสเตอร์นะคะกษัตริย์ก็ถาม พระราชินีเอสเตอร์ก็ว่า มีอะไรคือ เหมือนกับผัวเมียเนาะก็คุยกันเนี่ย นี่พระราชินีเอสเตอร์ก็ทูลกับ กษัตริย์นะบอกว่า หม่อมฉันเป็นคนยิวก็คือบอกว่าพระราชินีเอสเตอร์นะเป็นคนยิวนะคะแล้วก็ประชาชนของ หม่อมฉันน่ะถูก ปองร้ายนะคะ แล้วก็ กษัตริย์ก็จึงถามพระราชินีว่าใครปองร้ายพระราชินีพระราชินีก็ชี้ไปที่ฮามานะคะฮามาเป็นคนออกกฎหมายฆ่าคนยิวทั้งหมดนะคะรวมทั้งพระราชินีด้วยนะก็กษัตริย์รู้ ก็เพิ่งรู้ว่าพระราชินีเป็นคนยิวนะคะกษัตริย์ก็ โอ้รู้สึกโกรธเนาะว่า โอ้และขณะเดียวกันฮามาเนี่ยเป็นคนหลอกให้กษัตริย์ ฆ่าคนยิวทั้งหมดนะคะแล้วก็พระราชินีด้วยเช่นเดียวกันนะคะกษัตริย์ก็โกรธนะคะก็ ลุกขึ้นจากโต๊ะเสวยนะคะก็ขณะนั้นก็ฮามาก็คือตกใจพระราชินีเป็นคนยิวเขาก็ไม่คิดว่าเป็นคนยิวใช่ไหมพอเป็นคนยิวฮามา คือรีบคลานเข้าไปจะขอ ให้พระราชินียกโทษให้เขาอะค่ะกษัตริย์ก็มองเห็นก็คิดว่าฮามาจะไปทำร้ายพระราชินีใช่ไหม ก็ให้พวก ข้าราชการบริพารเนี่ยก็รู้ว่าฮามาก็คิดแผนการไม่ดีใช่ไหมเขาก็เลยเอาผ้าเนี่ยเอาผ้าคลุมศีรษะฮามานะคะพวกนี้ก็รู้ว่า ยังไงฮามาก็จะต้องถูกตะแลงแกงนะคะและขณะเดียวกัน ก็มีคนมาบอกกษัตริย์นะบอกว่าฮามาเนี่ย ได้สร้างตะแลงแกงไว้ที่หน้าบ้านของตัวเองนะคะเพื่อจะแขวนคอโมเดไคนะคะพอกษัตริย์รู้เรื่องนี้กษัตริย์ก็เลยบอก สั่งบอกว่าให้ฮามาน่ะไปแขวนคอบนตะแลงแกงที่สร้างบนหน้าบ้านของเขานะคะ ก็คือ แผนการชั่วร้ายของฮามานะกลับกลายเป็นฆ่าตัวเขาเองเนาะก็คือบางทีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่คิดไม่ฝันนะเขาก็ไม่คิดว่า พระเจ้ามีแผนการบางทีคือพระเจ้า มีพระคุณซ้อนพระคุณสำหรับเราเนาะถึงแม้ว่าคนที่ไม่หวังดีคิดร้ายต่อเรายังไงก็ตามนะแต่พระเจ้าก็มี แผนซ้อนแผนอะ เหมือนแผนซ้อนแผนนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะคะผลสุดท้ายฮามาก็ถูก แขวนคอนะคะตรงตะแลงแกงหน้าบ้านของเขาเนาะ ในส่วนพระราชินีเอสเธอร์ กษัตริย์ก็ปลอบใจนะก็ เอาทรัพย์สมบัติของฮามาทั้งหมดนะที่มีในบ้านนะก็มอบให้เป็น คือปลอบขวัญพระราชินีเอสเธอร์นะคะก็ให้ทั้งหมดนะคะก็และอีกอย่างหนึ่งต่อมาภายหลังกษัตริย์รู้ว่าโมเดไคเนี่ยเป็นญาติของพระราชินีเอสเธอร์ จึงให้โมเดไคเนี่ยทำงานอยู่ในตำแหน่งของฮามาแทนนะคะฮามาไม่อยู่ฮามาเสียชีวิตไปแล้วก็เอาตำแหน่งนี้ให้โมเดไคผู้เป็นลุงของพระราชินีเอสเธอร์นะคะทำงานแทนนะคะ นี่เราจะเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะคะ และพระเจ้าเองก็เป็นผู้ประทานสติปัญญาให้แก่เราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็พระราชินีก็ได้สติปัญญามาจากพระเจ้านะคะ ดังนั้นพระราชินีกับโมเดไคก็ได้แก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะได้รับการแก้ไขนะคะและต่อมาก็พระราชินีก็เข้าเฝ้า กษัตริย์อีก ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าทำยังไงกฎหมายมันออกไปแล้วนะพระราชินีก็ต้องไปเข้าเฝ้ากษัตริย์อีกขอให้กษัตริย์ที่จะ หลีกเลี่ยงกฎหมายเนี่ยทำยังไงดีคะก็บอกพระองค์ว่าถ้าพระองค์รักนะขอให้ยกเลิกคำสั่งที่ให้ประหารชีวิตคนยิวทั้งหมดนี้ได้ไหม แต่กฎหมายของเปอร์เซียนะคะไม่มีใครสามารถยกเลิกได้นะเพราะว่า ถ้าเป็นคำสั่งที่มันที่ประทับตาด้วยแล้วก็แม้แต่กษัตริย์เองก็ยกเลิกไม่ได้นะคะ กษัตริย์ก็รัก พระราชินีเอสเธอร์เนาะ คือทุกอย่างทำไปแล้ว มันแก้ไม่ได้ ทำยังไงกษัตริย์ก็เลยออกกฎหมายใหม่นะคะอนุญาต ให้คนยิวสามารถที่จะต่อสู้ป้องกันตัวเองได้นะคะหากใครข่มเหงหรือใครรังแกน่ะให้ต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองนะคะนี่เจ้าเมืองจดหมายเนี่ยก็ออกไปทุกหัวเมืองนะคะทุก เจ้าเมืองทุกเมืองก็ได้รับจดหมายนี้เขาก็ รู้ว่าอ๋อกษัตริย์ทรงโปรดคนยิวนะคะพวกเขาก็เลยทำดีกับคนยิวนะคะก็คือไม่ไปทำร้ายคนยิวละเมื่อก่อนนี้ อาจจะคือทุบตีคนยิวเล่นเนี่ย แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วคนยิวมีสิทธิ์ป้องกันตัวนะคะเพราะเขาก็ไม่สามารถที่ทำร้ายคนยิวได้นะคะ นี่ดังนั้นคนยิวจึงรอดพ้นจากการถูกฆ่าตายทั้งหมด ก็ขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าก็มีแผนการแผนซ้อนแผนเนาะที่ดีสำหรับคนของพระองค์เนาะ ในขณะเดียวกันนะโมเดคายก็ ให้คนยิวนะจัดงานเลี้ยง เฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะคะเรียกว่าเทศกาลบูรินนะคะมีการกินเลี้ยงส่งของขวัญให้ซึ่งกันและกันให้ของขวัญแก่คนยากจนและ ท่านก็ให้ได้ตำแหน่งรองจากกษัตริย์นะคะโมเดคายก็ได้ตำแหน่งรองจากกษัตริย์นะคะกษัตริย์ก็ออกคำสั่งว่าในวันที่13ของเดือน12ทุกปี จัดให้มีการฉลอง ที่คนยิวได้รับความปลอดภัยจากศัตรูนะคะทุกวันนี้คนยิวทั่วโลกก็ยังฉลองเทศกาลนี้อยู่นะคะก็ เขายังคือเฉลิมฉลองที่เขา ได้รับความปลอดภัยจากพระเจ้านะคะก็ตรงนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ